เพิ่มความคิดในทุกเรื่องที่ทำความคิดจะนำคุณค่าสู่ชีวิต
พี่อาร์ตคะ คิดอะไรใหม่ๆได้เร็วจัง มีเคล็ดลับอะไรดีๆเหรอคะ
ต้องรู้จักบำรุงสมองทานอาหารที่มีวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองสมองดีก็คิดอะไรดีๆได้เยอะ
อยากบำรุงสมองแบบพี่บ้างจัง
นี่เลยคาราบาวแดงทุกขวดมีวิตามิน B12 ช่วยบำรุงสมอง10 บาทเท่ากันคาราบาวแดงเท่านั้นที่มีวิตามิน B12
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมจับเข่าคุยโดย ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ ICI Dulux Hydro Fresh สีทำความสะอาดตัวเองวีโก้ยอดรถกระบะคุณภาพอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วกับรายการจับเข่าคุยครับ ผมสยุทธกรีกุล วันนี้ครับผมมีเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ของบุคคลที่เกิดความประมาทในการทำงาน จะมาเล่าถึงประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ขอเรียนเชิญคุณวาทิถีและคุณกิตดาครับ เชิญนั่งครับทั้งสองท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นก็จะขอถามนะครับว่าเหตุการณ์ในวันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ เกิดจากดิฉันและเพื่อนร่วมงานได้ร่วมกันปฏิบัติงาน และต้องการเอกสารฉบับหนึ่งแล้วก็ได้ช่วยกันหา และดิฉันก็นึกขึ้นได้ว่าเอกสารนะมันอยู่บนชั้นวางเอกสาร ดิฉันก็ได้เดินไปหยิบเอกสาร และเอกสารนั้นมันอยู่สูงมาก ดิฉันก็เลยเอาเก้าอี้ไปหยิบเอกสาร และปีนขึ้นไปแล้วก็ตกได้รับอุบัติเหตุค่ะ
แล้วคุณกิตดาได้เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานยังไงบ้างครับ
ในตอนแรกนะครับที่ผมได้เห็นเขาประสบเหตุในครั้งนั้นนะครับผมก็ตกใจมากครับ ก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยเขา พานำตัวเขาส่งที่สถานพยาบาลของทางบริษัทนะครับ แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะผมได้บอกเขาแล้วว่าผมอ่ะจะไปช่วยเขาหยิบแล้วก็หรือไม่ผมก็จะไปเอาบันไดมาให้เขาอะครับ
ครับ
แต่เขาก็บอกว่าไม่คงไม่เป็นไรผมก็คิดว่าแค่นี้คงไม่เป็นไรครับ ก็เลย ไม่ได้ไปหยิบบันไดมาให้เขาอะครับก็เลยต้องประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้วทางบริษัทก็เลย ได้นำตัวของคุณวาสิถีครับส่งทางโรงพยาบาลในต่อมาครับ
ครับ หลังจากที่เราได้ฟังเหตุการณ์คร่าวๆจากทั้งสองท่านที่เราได้ฟังไปแล้ว อีกสักครู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมภาพเหตุการณ์จริงที่ทางบริษัทได้บันทึกไว้ในกล้องวงจรปิดนะครับ
ใกล้สอบยกนี้
เราสองคนมีเคล็ดลับมาฝาก
ยกมือถามถ้าไม่เข้าใจ
อาจารย์ครับ ยกหนังสือขึ้นอ่าน
และยกสุดท้าย
ยกแบรนด์ขึ้นดื่ม
ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
เนี่ยของผมดื่มง่าย
ใกล้สอบยกนี้
เราสองคนมีเคล็ดลับมาฝาก
ยกมือถามถ้าไม่เข้าใจ
อาจารย์ครับ
ยกหนังสือขึ้นอ่าน
และยกสุดท้าย
ยกแบรนด์ขึ้นดื่ม
ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับเนี่ยผมดื่มง่าย
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับรายการจับเข่าคุย เดี๋ยวเราจะไปชมภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ
แกเห็นรายงานยอดขายไหม
ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลอง
ด่วนมากเลยด่วนมากด้วยงานเนี่ย
เดี๋ยวเราหาก่อนนะ
วันนั้นอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่หาไม่เจอ นี้ก็ไม่น่าอยู่นะ
ไม่ใช่เล่มนี้ก็ไม่ อยู่บนชั้นแล้วมั้ง ชั้นวางหนังสืออะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยเจ้านายโทรมาบอกให้ รีบๆด้วย ด่วน เดี๋ยวไม่ลองเดินไปดูที่หนังสือก่อนละกัน นี่ไงอยู่นี่ไงเนี่ย
เดี๋ยวเราช่วยหยิบเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง
โอเคได้ เดี๋ยวเราบันไดให้เปล่า
ไม่เป็นไรหยิบได้แล้ว โอ๊ย
เฮ้ยเมย์เป็นไรเปล่า เมย์ เป็นไรเปล่า
ก็กลับมาอีกครั้งนึงแล้วครับ กับรายการ จับเข่าคุย จะถามคุณว่าครับว่าทำไมวันนั้น คุณถึงไม่ให้ใช้เพื่อนร่วมงานไปหยิบให้ หรือใช้บันไดอะครับ
ดิฉันคิดว่ามันแค่นิดนิดหน่อยเองอะค่ะรบกวนคนอื่นเขาแล้วก็การใช้ก็ และดิฉันก็คิดว่าการใช้เก้าอี้ เพื่อหยิบเอกสารคงจะไม่เป็นอะไรอะค่ะส่วนรองเท้าส้นสูงของดิฉันดิฉันคิดว่า มันคงไม่เป็นอะไรจนในที่สุดทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ด้วยความประมาทของดิฉันเองค่ะ
อ๋อครับ แล้วคุณคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกไหมครับ คุณจะปฏิบัติยังไงไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก
ดิฉันควรที่จะคิดก่อนทำนะคะแล้วก็ไม่ประมาทหากวันนั้นดิฉันเสียเวลานิดนึงเพื่อ ไปหยิบบันไดมาหรือไม่ก็บอกให้เพื่อนร่วมงานช่วยเหตุการณ์นี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นค่ะและดิฉันก็อยากจะฝากบอกกับผู้ปฏิบัติงานนะคะก่อนที่จะลงมือทำงานใดๆก็ควรที่จะรอบคอบเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองค่ะ
อืมครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ ทั้งสองท่านครับ คุณวาสิทธีกับคุณกฤษดาครับ ซึ่งมาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับบุคคลที่ทำงานนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอ กวากคำคม ไว้นะครับ เผลอเพียงนิดครับ ชีวิตอาจไม่ปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ
ยกนี้ เดี๋ยว
ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ